แล้วเฮาปูสาดปูหยังแล้วเฮาจังค้นเข้าใน
แม่น
มันหยังโอ้ตัวผู้เราเฮงจักความเตรียมเฮาหรือบ่จักวิช้างผู้หิบเอาอีละ
เฮาสิจับเหลาเด้อ
อ่า ข้าวเงินอันน่ะกล้วยเงินโอ้เราเกียมมาโอ้เธอโอ้อันนี้เพิ่นก็ไปไว้อืม
มื้ออื่น มื้ออื่นจะเอาอันนั้นมาให้เขาเปิดตอนกลางคืน
อืมแนว
เครื่องเสียง
แนวกินน่ะสิมาเฮ็ดอยู่พี่
ก็ว่าจังซั่นแหล้วมันจะ
มันจังบ่ได้คนมันจังบ่เพื่อติ
แม่น มันจะบ่ยุ่งยากแน่หั่นนะ
อืมกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเอามาพ้อกันมื้อนี้หรือว่าตอนนี้พี่น้องเอ้ยทางอันพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะทางเพิ่นโทรมาว่าสิขนเครื่องขนของมาให้ว่าซั่นมาเตรียมไว้ขึ้นเฮือนน้องเมมื้อวันศุกร์พี่น้องเอ้ยเนาะแต่บ่ฮู้ว่าทางพ่อเฒ่าเพิ่นกับแม่เฒ่านี่สิได้หยังแหน่มาให้ลูกให้หลานถ้าไปเบิ่งนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะคือว่าในมื้อนี้สะบุญก็อยากแจ้งไปทาง เอฟ ซี นำหรือว่าผู้ทางผู้ใหญ่ทุกคนเนาะพี่น้องเอ้ยเห็นทางอันเจ้าของบัญชีเพิ่นว่าซั่นไอ้ไอ้อันนั้นมาบอกว่าเลขบัญชีที่ทางสะบุญเคยให้ทางผู้ใหญ่ใจบุญไปนั่นเพิ่นว่ามันมันมีปัญหาว่าซั่นเนาะถ้าว่าทางผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า เอฟ ซี คนใดอยากฝากเงินหรือว่าอิหยังแบบนี้ก็ต้องถามซะก่อนเด้อเนาะว่ามันมันมันอันโอนได้บ่เอาเข้าได้บ่แบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อบ่มีปัญหาไอ้ถ้าเราโอนเงินมาแล้วมันมันบ่ได้แหละมันอาจสิแก้ไขยากเนาะถ้าว่าทาง เอฟ ซี เฮาทุกคนหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านถ้าว่าสิฝากเงินฝากหยังซี้ก็ถ้าสิเอาเข้าเลขบัญชีไทยหรือว่ากสิกรไทยหรือว่าอิหยังนี่ก็ต้องถามซะก่อนเนาะรายละเอียดซะก่อนว่าเราโอนได้บ่จั่งซี้เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นหาก็บอกทางสาวบุญแจ้งสาวบุญมาว่าเลขบัญชีกสิกรไทยเพิ่นมีปัญหาจักเล็กจักน้อยว่าซั่นยังแก้ไขอยู่แต่บ่ฮู้ว่าสิแก้ไขได้บ่แต่ทางเพิ่นก็เลยส่งแบบให้ให้ให้ฝากได้คือไอ้เลขบัญชีไอ้ธนาคารกรุงเทพเนาะที่ว่าอยู่แผ่นเดียวกันแต่ว่าเป็นไอ้ธนาคารกรุงเทพนะถ้าว่าผู้ใหญ่อยากฝากเงินฝากหยังมาซอยหรือว่าอิหยังหรือว่าอยากให้เราเป็นสะพานบุญให้แบบนี้ก็ต้องติดต่อมาซะก่อนเนาะหรือว่าสอบถามทางเอ่อสาวบุญซะก่อน จังสิได้ฮู้รายละเอียดพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็เฮาอยากให้แจ้งเพื่อว่าสิบ่ได้เสียเวลาหรือว่าเสียทั้งเงินสมมุติว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาแล้วเฮาเอาบ่ได้ก็ผู้ใหญ่ก็ต้องเสียเงินฟรีพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าบ่ฮู้ว่ามันสิแก้ไขได้หรือว่าจังใดนั่นเฮาก็บ่ฮู้แต่ว่าทางธนาคารเพิ่นนี่เฮาก็บ่ฮู้คือกันว่ามันมันเป็นหยังเนาะมันจังเข้าบ่ได้โอเคพี่น้องเอ้ยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะทางสบุญก็ พุ่นแหละสิเข้าไปเบิ่งว่าทางพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นได้หยังแหน่มาเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยเข้าไปเบิ่งไปส้มน้ำกันก่อนอื่นสบุญก็ขอขอบบุญขอบคุณไปทางผู้หลักผู้ใหญ่เบิดทุกผู้ทุกคนที่ไว้วางใจให้เป็นสะพานบุญให้เฮ็ดเฮือนให้น้องเมย์จนแล้วจนทั่วเนาะหรือว่าขอบบุญขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดพาพี่น้องเอ้ยเข้าไปเบิ่งไปส้มน้ำกันว่าทางพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นเอาหยังแหน่มาให้น้องเมย์น้องเอาก็รอท่าพ่อเฒ่ามาส่งของเนาะพี่ทางน้องเมย์โดยสบายดีโห
เขาเข้าได้บ่
ว้าได้หยังนี่เด้เต็ม
เข้าได้อยู่บ่
โอ้เตอลงมาชอบมึงรู้เจ้าโดยสบายดีเด้อพ่อเฒ่าโดยผู้ป้าเตอได้หยังเด้เต็มล้อหนึงอันนี้อู้โตโตบักพร้าวมาปลูกไว้ใช้อันนี้
เอ้ยมานี่แหละ
อืม
คนเอาไปบ่ได้บ่มันเครื่องละ
ก้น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 ถอดขึ้นถอดขึ้นถอดถอดขึ้นถอดขึ้นเออก้นเอาก็ก้นกันแล้วจังถอดเนาะก้นเอากันลูกให้น้องคุดออกทางนี้กันว้าวตัวเต็มแอดนี่มีอย่างเด้เด้นี่
ชุบปะปี
โอ้เราซื้ออย่างเด้มาให้หลานสาวเราอันนี้
ชุบปะปี
โอ้สามปีเลยโอ้ <laughs> เออคักคักคักว่าโอ้มะพร้าวน้ำหอมบ่อันนี้
แม่น
อื
มะพร้าวน้อย
มโดยเอามาเมียนก่อนเนาะ
โดย
โอ้ป้าโอ้
มันแน่นบ่ลูก
ใส่ใส่เอาก่อนลงมันบ่ลมนะพ่อเฒ่ามันคนไกลได้เมื่อยได้ชอบทานอีก
แตกเลย
อืมใช้มีอย่างแน่อ๋อพี่เราซื้อสุดเครื่องมือหนึ่งหม้อแกงโอ้เตรียมมาให้หลานแล้วอืมอืมอืมกระทานอีกอืมอืมเต้าผูกกระโตกกระเตนเครื่องไหมอันนี้มันยังสะอันนี้
นะ
สาด
แม่น
สาดยางโอ้เรามาซื้อมาปูให้หลานสาวแล้วที่แรกเราว่าบุมีอย่างสุดท้ายขนมาเต็มรถจ้าท่านบดไปจังนี่ <laughs> อ่าเตอลองบ้างวะนี่
ยัง ได้บ่ลูกได้บ่
ได้บ่ลูก
โอ้ฟังรถแค่ไหนเนาะ
โอ้ฟังเลิกอีหลีนี่
โอ้รถอีนี่ได้นี่ได้บ่ได้รถ
มันขนลงมันบ่ได้หน่อยได้
คนเอาคนเอา
อืมมันหลายแล้วพ่อเฒ่า
กระไรอยู่ทางไรนี่
ยังอันนั้นเด้ยังกล้วยเครือหนึ่งมะพร้าวเด้
อืม โอ้ยังมะพร้าวแซงหนึ่งกล้วยเครือหนึ่ง
มะพร้าวสองแซงเอามาเครือหนึ่ง
พร้าวสองแซง
แม่น
ป้าเตอ
แล้วก็ยังอันนั้นเด้
ผ้าช่องแซงในละเก้าในละเก้า
อืม
ยังหม้อยังชามเด้
อืม
อืม
อาสิมาแบบว่าเฮามาตักนั่นตักนี่เด้
ยังจานยังถ้วยยังเข่งถ้วยอยู่ยังหลาย
แนวกินนะเฮาเฮ็ดมาแต่พุ่นเฮาว่าแก่มา
เนาะ
มาเฮ็ดพี่ไผสิมาเฮ็ด เฮาก็ต้องเฮ็ดอยู่พุ่นแก่มา
บ่ บ่มีอยู่ก็ค่อยว่าอันอันอันนี้ก็บ่แม่นตาน้องนี่เนาะ
เออว่าแนวใด
อย่าเอาคำพี่
สิมาเฮ็ดอยู่พี่บ่
เอออย่าเอาคำพี่คอมเมนต์กับค่อยได้แหละ
ฮะ
เออค่อยว่าเฮ็ดพุ่นมันสิยุ่งยากบัดเอาไปมามากับคนกับนั่นอีกมันสิยุ่งยากค่อยว่ามาเอาคนเฮ็ดอยู่พี่มีคนเฮ็ดนะ
โอ้ อืมอ่ะก็แล้วแต่ทางพ่อเฒ่าว่ามาเฮ็ดพี่แฮ่งสบายแล้วมันจังบ่ได้คน
เออ เพราะมันสำเออเพราะมันสำบายมันบ่ได้คนหั่นนะก็มันนี่ก็บ่
หัก อืมมาแต่เช้าเอาเนาะ
แม่น
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นข้าวปาดอยู่พี่
ก็ว่าเด้อมื้อนี้
อัน เรื่องข้าวปุ้นน้ำข้าวปุ้นน่ะเฮาสั่งแล้วเฮาให้มีคนเฮ็ดแต่เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหลายปาน
โดย
แน่
ใด
โดย แม่
เพราะว่าบ่
สำบายแล้วซั่นน่ะมีแต่ว่าแต่งกินก็สิหลายส่ำใดเนาะแต่งกินก็ได้
อืม เพราะ บ่ได้เว้าคนหลายปานใดเด้ย้านแนวกินบ่พอ
บ่นะ อ้ายน้องป้องปาย
แนวกินน้ำข้าวปุ้นน่ะเฮาสั่งให้เขาเฮ็ดแล้วเพราะว่าข้าวปุ้นน่ะก็สิเอาประมาณยี่สิบ
โอ้
สามสิบโล
โอ้สมควรแล้ว
เฮาสั่งแล้วน้ำข้าวปุ้นน่ะบ่ได้ให้ไผเฮ็ดคันเฮ็ดก็เฮ็ดแนวอื่น
ไปไปไปค้นเข่าไปค้นเข่าก่อน
ไปบัดนี้ ถอยแล้วเนาะถอยดากบ่ <laughs> เข้ามานั่งนี่โอ้ยเนาะเข้ามาเข้ามา
ได้อยู่บ่นี่
โอ้ยแล้วก็พี่แล้วเนาะ อืม
เออ
อ่าเพิ่งเด้อบัดนี้ ระวังขี้ตกสิบ่ตกคุมบ่ ได้โอ้ระวังตบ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  <laughs> ถอยถอยไปอีกกัน อ้าวได้บัดนี้ เอาเอาเข่าทั้งเอาเข่าทั้งหลังบ้านพุ่น เอาขึ้นกองขี้ดินหน้าพ่อเฒ่าโอ้ โอ้แห้งอะไรอันนี้ อืม อ่าอ่ามาไว้ทั้งพี่ก่อน อืมอ่าโอเคโอเคอ่ะ เอาเข่าทั้งพี่ก่อนพ่อ อืม อืมแล้วจังจัดมัน ทานเอาลงไว้ทั้งหลังบ้านพี่แหละ
การไว้ทางหลังเพื่อนครัวผู้
พี่ไว้พี่โจมลงก่อน
ตรงลงตรงนี้
เป็นยังนั่นกับข้างไอ้อ้อยอยู่นะ ไปโจมซอยลูก
ไป ไปลุ่มบ่
ไว้ลุ่มพี่แหละไว้ลุ่มพี่กันเอาขึ้นเทิงเลยยายบ่สิขนลงอีกว่ามีไผเอาดอกมีคนนอนแล้วแถวนี้ ผู้สาดเอาขึ้นเทิงหมดแล้วมืออื่นจากมาปู
เออจะอื่นจะพูด
เออแล้วเอาเป็นก้อมาเลยผู้กล้วยเงินอีกโอ้
ยังกล้วยคำ
ยังกล้วยค้ำอีก
มะพร้าวเงินมะพร้าวคำยัง
โอ้นี่ นอนได้ก็ได้ว่าเท่าอีนั่นมันสิล่มลง <laughs> อ่า อืมผู้เราซื้อหวดซื้อมาหนึ่งเตรียมเมี่ยน ให้ลูกให้หลานแล้ว โอ้ เจ้าขึ้นเทิงเลยผู้หนึ่งอืม เอากล้ามเอากล้ามมันจะได้กล้ามใหญ่ๆเออ <laughs> มันไปชักเลยนี่บอกกินขนม อืมที่เหมาะแหกแตกกะเพาะ อืมผูกกระตากระตาเงิน
ทงเพาะทงพาย
โอ้ให้เงินอันนั้นก็ได้หยิบเอาลูกแล้วเฮาปูสาดปูหยังแล้วเฮาจังค้นเข้าใน
แม่น
มันหยังโอ้ตัวผู้เราแฮงจักความเตรียมเฮาหรือบ่จักวิชางผู้หยิบเอาอีละ
เขาสิจับเหลา
อ่าข้าวเงินอันน่ะกล้วยเงินโอ้เราเตรียมมาโอ้เธอโอ้อันนี้เพิ่นก็ไปไว้อืม
มื้ออื่น มื้ออื่นจะเอาอันนั้นมาให้เขาเปิดตอนกลางคืน
อืมแนว
เครื่องเสียง
แนวกินน่ะสิมาเฮ็ดอยู่พี่
ก็ว่าจังซั่นแหล้วมันสิ
มันจังบ่ได้คนมันจังบ่เพื่อติ
แม่น มันจะบ่ยุ่งยากแน่หั่นนะ
อื มเอาลูกเอาหลานเฮามาเฮ็ดเอาเนาะ
เออ มีลูกหลานหั่นน่ะ
อ่าโดยโดยเอาแล้วแต่ทางพ่อเฒ่าว่า
มีห้าหกคนห้าลูกห้าหลานแล้ว
น้ำกระปุ้นเฮาให้เขาเฮ็ดให้แล้วแบบว่าก็บ่ได้เอาลวงเอาลายดอก
เออโอ้ยสมควรแล้วเท่านั้นนะสมควร
อืม เอาจักสามสิบโล
เจ้าเจ้า
เฮาให้เขาเฮ็ดให้
เจ้า
อืมอืมใส่เตา
บ่หันข้าวเปลือกบ่หัน ข้าวเปลือกโอ้มันเฮียดิลูก
ฮะ กระเปือก ระวังลูกโจมมาเทื่อละอันเอาไม่น้อยโจมมาได้ลูกมันเตามันหนักเด้ผ้าห่มใหญ่แล้วมาให้หลานสาวเราอืมอืมอืมนี่มาอืมอ่ะพาเถอะเบิ่งแม่นยังคนน้อยนี่โอ้พาเถอะบ่แล้วจังเฮาปูมันยังเฮาจังค้นเข้าไปในเฮือนบ่แล้วเฮาปูสาดปูหยังก่อนโอ้ยฮ้อนแท้นี่เปิดปงเยี่ยมก่อนอืม
ตัวอิงไว้หรืออิงไว้เออ
อืมไม่โอ้
มีซาติดเชื่อเลย
ซื้อใหม่บ่หรือว่าไดโอ้
แม่ชื่อไม่แท้
แกะแกะกล่องเลยผู้กระชอกกระซ้ำเราเตรียมให้หลานสาวอ้าวแอ้งแอ้งแอ้งเอามาเมียนพี่เฮาปูแล้วแหละโอ้มันยังอะนะไม่คาดเงิน
ไม่ค้านเงินไม่ค้านคำ
โอ้มีแต่แนวเงินเงินคำคำบาทนี่อืมทั้งปอเฒ่าเราโอ้มันยังหมักฟักหมักแพง
แม่นมาอึมาขับ
ฮ่าเต็มแอดบาทนี่ผู้โอ้ยข่อยบ่ต้องซื้อหยังบาทนี่ <laughs> ไม่เฒ่าแล้วซื้อมาหมดแล้วบ่ต้องซื้อหยังเฮานี่เนาะบ่เฒ่า
เออทำอย่างไรแล้ว
เฮ้ ยอืม
ลงลงคอยเริ่มแตกแล้วลูก
ปองโลกยับดีลูกวันนี้ก็ยังแต่หมักพร้าวยังกับอันนั่น
เอา
ก็ได้ใช้ผ้าควันเนี่ยใครแน่เขาชื่อมาแหะเลยเด้
อื ม โดยแม่นเพราะว่า
นะยังผ้าควันมานี่หันพูดแล้ววันมหัดพูดแล้ว
โอ้ ดีแล้วเจ้ายังได้มาซอยลูกซอยหลาน
โอ้
หลายปานนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วแม่เฒ่าเอ้ย
โอ้ย
ซอยกันพี่เมื่อบัดแรกจังพากันปูสาดนี่ปูอยู่ในห้องในหยังบัดคนมานั่งนี่แหละเนาะเพราะว่าเป็นกระบอกกระเบื้องมันก็ยังบ่แน่นอนพ่อเฒ่าเอ้ย
บ่ แต่ว่ามื้ออื่นเนี่ยเราก็เตรียมมามามาปูไว้ไว้มื้อนี้แล้วเรามาแต่งกินเด้
โดย โดยโดย
จนค่ำปั๊บมันจะได้ทุ่มเขาแล้วมื้ออื่นมื้อฮือมาแต่เช้าอีกมื้อมื้อ
โดยมื้อวันพฤหัสเนาะ
มื้อ แม่นแม่น
แบบสิมาเฮ็ดอยู่พี่เลยว่าติ
นั่นนะ แล้วไปเฮ็ดอยู่พุ่นเลยมันสิบ่ยุ่งยาก
มันจังสำบาย
อยู่พุ่นยุ่งยากหลายอยู่พุ่นน่ะมาคิดดูแล้วแล้ว
อืม เผื่อเฮาสิค้นอีกติ
อันนี้แล้วเพิ่น
แม่น
อืม
เพิ่นเพิ่นแล้วเพิ่นจะมันบูด
เออ
ไปลองนั่งอยู่ตารางพู้นแล้วมันร้อนได้อยู่นี่ ไปลองคุยกันอยู่ตารางผู้มีนั่นอยู่มีหลายแนวหลายนั่นดอกกันคุยกันว่าเท่าพี่มีหยังอะนะ ว้าย บ่ไปลงไปลุ่มก่อนแล้วคนมาคายเราเรามีล้ออยู่พอเฒ่าก็ได้ อืม นี่เอาเข้าไปเมียนน่ะจะได้งัวมันจัดการไหน อืมยัดงัวจัดการนะฮะ
สองปีเป็นหมาก
อืม
ข้าวน้อย
แต่บ่ปลูกใกล้เฮือนคันปลูกมะพร้าว
สองปีเป็นหมากข้าวหอม
อืม อ่ะพี่จ้าพี่
พวกหมาก
อ่ะใช่หืม
แบบอันโต้มือมืออันน่ะเด้
อันนะยังบ่ได้เป็นจังได๋บ่เฒ่างามอยู่บ่
งามงามโอ้คัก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 แล้วโอ้เออมีนาที
ฮะ คักบ่ เอ
คักแล้วเออ
อ คักแล้วเนาะพี่
เออเออ
หลังจากขึ้นเฮือนขึ้นศาลแล้วจังสิให้เพิ่นปลูกผักปลูกมี
เออ
อ่ะมานั่งเซาเมื่อยก่อน อืม อืมมานั่งพี่แล้วมานั่ง คุยกันก่อน เมื่อยอยู่บ่เจ้าก็ไม่เท่า
โอ้บ่ได้อยู่ช่องมือแล้วไปบ่ได้ก็ยามต้นยามชัยก็นั่งบุญก็บ่เจอฮอนแม่เท้ายามชดต้นยามชัยเห็นบ่
<laughs> ไป ไปเมื่อวานนี่ก็บ่พอเมื่อเช้านี่ก็บ่พอ
ไปยามต้นยามชัยมันบ่ถึกจังเว้าอยู่
เออ อืมมันคือถึก บ่เป็นหยัง
จนว่า สิบสองโมงบ่ายโมงจะได้มาเพื่อเฮาแล่นนั่นมาเพิ่นโอ้ยลืมไปแล้วแล่นเข้าอีกไว้บ่แม่นลืมใบตองลงหน้าลงหลังมาแต่
เออ อ่าๆๆ คือข้าวต้มข้าวตาบเฮาห่ออยู่พุ่นก็ได้เนาะหรือว่าสิมาห่อพี่บ่
ห่ออยู่พี่แล้วก็ซื้อเตามาแน่ถ่านก็เอามาแล้ว
อื ม สิมาห่ออยู่พี่มื้อวันพฤหัสบ่สิมาห่อ
แม่น แม่น
เออเออๆซั่นก็ได้แล้วแต่
มื้อวันพฤหัสนั่นแหละห่อ นั่นนะ
อืมพี่แหละพี่ตูบตีบเฮามานั่งอันนี้มัน
พฤหัสห่อห่อแล้วก็เฮาก็เฮ็ดคันบักบอกเบงแล้วก็หุ่นมาแล้วมื้อวันพฤหัสเอาแล้ว
อืม คันบักเบงก็มาหยิบอยู่พี่เลยแม่นบ่
ยิบอยู่พุ่นแล้วคันบักเบงค่ะ
โอ้หยิบกลางคืนเนาะ
ยิบอยู่พุ่นแล้วก็ซ้ำนั้นมันบัดมื้อเช้ามันลาย
อืมนี่แหละซอยลูกซอยหลานได้ส่ำนี้ก็ถือ
มันลายยะมันยาก
อันพ่อเฒ่าเอ้ยมาพี่กันเด้อมานั่งทางน้องมีพี่ก็ได้เนาะได้มาแล้วอ่ะเด้ออ่ะอันนี้เอาใส่นี่กันพี่มานั่งน้ำกินก็บ่เย็นแล้วเนาะ
อืม
แล้วบ่ได้ไปแล่นล้อบ่ค่าแล่นให้หลานบ่มื้อนี้
แล่นแล้วมาแล้ว
เออแล้ว
ของเขา
แล้วก็พอได้หาเงินสิได้ได้ซื้อซอยลูกซอยหลานเนาะ
แม่น
เบิดหลายเติบบ่ซื้อมื้อเช้านี้
โอ้หมดหลายสองมื้อไปก็หมดหลายแล้ว
อื มเบิดเท่าไรมื้อนี้เบิดจักล้าน
มื้อนี้หมดล้านปลายวานหมดหมดสามล้านปลาย
โอ้บ่ธรรมดาเด้เราก็ได้
หนักเติบ
หมดสามล้านเป็นสี่
หนักเติบได้อะไร
เอามานั่งนำกันพี่พ่อเฒ่าพี่นั่งเฮียงน้องแม่พี่ก็ได้
ล้านปลายเลยเด้นี่
อันใดก็แพงอันใดก็แพงอะไรก็ได้
หมด ใช่ก็แสนหนึ่งแต่ใช่ก็
เดี๋ยว
กับครึ่ง
อ่าคือมื้อนี้เรามาส่งมื้ออื่นนี่มีมีมาอีกบ่นี่หรือว่าแนวใดมื้ออื่น
มีมีถ้วยมีบ่วงมี
อื ม
มะพร้าวมะกลางนั่นแหละ
แนวตักอยู่ตักกินเนาะ
แม่นแนวตักอยู่ตักกิน
อืมๆ คือว่าเฮาก็ว่าสิสิซื้อน้ำเป็นแพ็กน้ำน้อยนั่นแหละสิให้เจ้าแก่มานำเด้อ
ได้ได้บ่เป็นหยัง
เออมาเพราะว่าเฮาก็บ่มีรถแหน่เฮาก็มาซื้อเอาบ่อนมันใกล้พี่แหละ
ได้บ่เป็นหยัง
เพราะว่าเตรียมไว้เผื่อมีแขกมีคนมากินน้ำกินใน
อืม อืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อืมเฮาก็พู้นแหละใกล้สิฮอดมื้อมันแหละสิว่าสิซื้อเอาซี้นหมอกซี้นหมูนี่แหละพอได้มา
อืม
โดย
ลาบให้หมู่กิน
อืมอืมอืมแม่น
ถ้าเว้าน่ะก็เว้าพอญาติพี่น้องเฮานำบ่ใกล้มาทัดนี่แหละเว้าหลายเฮาผัดบ่เพียงพอเนาะ
โดย
เออนะ
อืมเพราะมันเป็นฮีตเป็นคอง
<coughs> พอได้เฮ็ดได้คอง
อันหมอสูตรน่ะเฮาอันนั้นน่ะเด้อ
เจ้า
เฮาโทรใส่แล้วยันว่าเจ้าหาอีก
บ่
คันเพิ่นสิบ่ลืมเดี๋ยวบัดแลงเฮาสิโทรย้ำอีก
เออ
โดย
เราจดชื่อจดเสียงแล้วเลาน่ะเป็นคนอยู่สวรรค์นี่แหละเลานั่นก็ได้
<laughs>
เออ
จักว่าเจ้าก็รู้อยู่บ่จักเพิ่นชื่อลุงวงใด
บ่เดะ บ่บ่ฮู้เดะ
บ่รู้บ่
บ่
โอ้ฮะ
บ่ฮู้ชื่อเลา
อืม
อันนี้เราก็รู้จักว่า
อืม
สาวบุญเว้านี่แหละนะ
แม่นเพราะว่าเฮาโทรใส่เพิ่นเฮาเอาเบอร์เพิ่นนำลูกน้องพามี
โอ
ว่าแถวไอ้บ้านสายบุญบ้านเก่าศาลานี่ก็แม่นเลาเป็นคนมานั่นเพิ่น้
้ โอ
เฮาก็เลยอั่นเอาเบอร์แล้วเพิ่นก็เลยโทรใส่เพิ่น
โดย
อืมนี่แหละเนาะมาส่งให้ลูกให้หลานเห็นลูกหลานได้ก็ดีใจเนาะทางพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
โดยดีใจแล้วเว้า
โอ้ดีอกดีใจแหล้วลูกหลานได้ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเบิ่งแยงว่าซั่นซะจนหาเปียดบ่ได้แล้วว่าซั่นนะ
ก็ได้
<laughs> ความดีใจความปลื้มใจว่าซั่นนะ
นั่นแหละ
เออ
โดยคือว่าลูกหลานมาอยู่ซี้ก็เฮาก็บ่ให้เขาปะเขาถิ้มเจ้าดอกผู้ใหญ่เพิ่นบอกได้หยังก็ให้ไปส่งไปยื่นพ่อเฒ่าเพิ่นว่าได้ก็แบ่งก็ปันบ่แม่นว่าละได้แล้วมาแล้วสิถิ้มพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่แม่นก็ให้เขาไปหามาแว่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าคิดฮอดก็มาเยี่ยมมายามลูกหลานคิดฮอดก็ไปยามเพิ่นว่าได้แนวกินก็ไปฝากพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบุญคุณพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเลี้ยงมาก็บ่ได้ให้ปะให้ถิ้มถ้าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่เลี้ยงก็บ่ใหญ่ว่าซั่นซะ
เดี๋ยว อืม อืม แม่นแม่นแม่น
อืมก็บ่ได้ให้ลูกหลานลืมบุญลืมคุณลูกหลานได้ก็ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมาเนาะอืมก็จั่งซี้แหละเฮาก็ดีใจได้ที่เห็นซุมเจ้าแก่เครื่องแก่ของมาช่วยลูกหลาน
โดย
อืม
ก็ถือว่าดีใจเนาะทางเจ้าบ่ดีใจบ่ซะลูกพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอั่นมานำแบบนี้
ดีใจ
อืมเห็นบ่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นก็ยังรู้จักซื้อเครื่องซื้อของ
โดย
อืม
มาช่วยซุมเจ้าอืมก็แบบ
โดย
ก็ช่วยตามพ่อแม่มีส่ำนี้แล้วเฮ็ดได้ใดเออส่ำนี้
นี้แหละ อืมช่วยส่ำเฮามีเนาะอืม
คันบ่มีก็ค่าคือกันอันนี้ก็ได้
โดย
โดยช่วยส่ำมีคือเว้าแล้วบ่ว่าไผ
เฮ็ดได้ใด เล็กๆน้อยๆหั้นแหละ
อืมโอ้ส่ำนี้ก็ถือว่าหลายเติบอยู่
โดย
อืม
อืมได้แบบนี้แล้วเป็นอิหยังเป็นเครื่องขึ้นเรือนขึ้นศาลลางเทื่อเฮาก็บ่ได้จัก
แม่น
เออก็แม่นแม่นเลย
แต่งได
อืม
<laughs> เฮาจั่งว่าบอกพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเด้อล่ะเด้อเพราะว่าเฮาไปบัดบ่พ้อเลยว่าเออสั่งลูก
เออ อืม
โดย
สั่งหลานเออบอกพ่อเฒ่าแม่เฒ่า ว่าเฮาก็แต่ละบ้านเพิ่นผัดลางเทื่อก็เฮ็ดแบบบ่คือกันเนาะ
แม่น
แม่น
อืมมันก็เลยแบบว่าอืมแล้วแต่ประเพณีของไผของมันตัดจัดแต่งแบบใดเฮาว่าอืมก็แบบนี้แหละ
อืม ก็แม่นแหละ
เทนสูตรเทนซอยก็ซื้อมาหมดแล
อื้มห่านเห็นบ่คันให้เจ้าเตรียมก็จะให้เฮาเตรียมจักกี่เตรียมแล้วตื่นมาเฮาก็มาโลดแหล้ว
ว เตรียมหมด
<laughs> ว่าเฒ่าแต่งแล้วล่ะบ่ว่าแล้วเฮา
โดย
เทนคันหาพี่ช่างก็เรียบร้อยแล้ว
ลูกก็ ขอบพระคุณพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเด้อที่ช่วยลูกหลาน ก็ขอให้พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าอยู่ดีมีแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ขอให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่า อยู่กับลูกกับหลานไปโดนๆเด้อ
ส
สา
อ่
า
ธุ
ก็บ่ลืม
ธุอ้าว
ามันสุขมันปางลูก
บุญลืมคุณที่พ่อเฒ่าแม่
โดย
หลาน
เฒ่าเลี้ยงมา
บ่ให้
โดย
เจ้าก็เว้าลูก
ลืมบุญลืมคุณหั้นแหล้วอันใด
โดย
ให้ดุให้มันให้ขยันพันเพียรเรื่องเวียกเรื่องงานบ่ให้
ก็ได้ เออ
เออที่พ่อ
ถอยต้องสู้
ให้ขยันได้มาอยู่พี่ให้
เออ
เออสร้างสาพัฒนาได้เออทาง
แม่นแล้ว
โดย
เอฟ ซี เพิ่นเว้าได้พ่อแม่เพิ่นเว้าได้ให้เอาจิตใส่ใจเสียแท้ๆได้เป็นต้นปลูกฝังหมดแล้วจะได้กินได้ยากเออได้ได้สิได้คือบ้านคือเมืองหั้นน่ะบ่เฮ็ดได้ขี้คร้านนอนเว้นนี่โอ้บ่เอานั่นน่ะทุกข์แท้ๆได้ลูกเอ้ย
อืมฟังแห
โดย
เออ
น่พ่อเฒ่าบอกนะลูก
ทุกข์ยากแท้ๆได้ลูกเอ้ยเดี๋ยวได้สิมีอยู่มีกินบุกบืนโลด
ให้ดุให้มันตื่นดึกลุกเช้าหดปลูกพังแล้วก็หด
เออลุกดึกตื่นเช้าเพิ่นยังเว้าน่ะลุก
อืม
โดย
ตื่นเช้าได้หลายเวียกลุกตื่นสายมาบ่มีเวียกยังบ่ได้เวียกหยังอึดก็อึดหิวก็หิวเพิ่นยังเว้านั่นแหละ
โดย
เสียงโทรศัพท์พ่อเฒ่าเนาะ
นะ
อ่ะก็
อืม
อยู่หรอ
ให้เพิ่นสอนลูกสอนหลานไปนำ
เอาแม่เพิ่น
ที่ทางพ่อเฒ่าเราไปรับโทรศัพท์กำลังสอนลูกสอนหลาน
อืม
<laughs> บอกเอาลูกหลาน <laughs>
เอาแม่เพิ่นสอนต่อในได้สิจบสิ่งงามลูกเต้าให้ได้คือบ้านคือเมืองหั้นน่ะ
เพิ่นแต่งเพิ่นปั้นให้เลยเนาะ
อืม
โดย ลูกก็ขอโทษพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าที่ลูกเว้าหยัง
หันไปใส่ไม่เฒ่าพุ่นแล้ว
<laughs> ที่ลูกเว้าหยัง
อืม
<laughs> ยาบ่ด
ใส่บ่
ี
แนวบ่ดีใส่พ่อเฒ่าแม่เฒ่า น้องเมย์ก็ลูกก็ขอโทษ
หันไปใส่พ่อเฒ่านะ
ขอโทษพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเด้อให้
เอาเป็นหยังดอกพ่อเฒ่าก็อนุญาต
โดย
บ่เป็นหยังขออนุญาตโทสาลูกหลานบ่ให้เอาใจเอง
โทสะโมฆะ บ่ให้มีบาปมีกรรมบ่ให้มี เออบ่ให้เอาใจเอง
ให้เอาใจแม่ใจพ่อเฒ่าใจทั้งเพิ่นผู้ใหญ่
เออ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเว้าหยังก็มีความจริงเบิดลูกเอ้ยให้
เออ ให้เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจ อืมตื่นดึกลุกเช้าแล้วก็เฮ็ดเวียกแล้วถูเฮือนถูซานปัดเฮือนปัดซานหดผักหดมีเนี่ยได้มันสิได้กินเฮาปลูกพังหยังก็ตามให้หดน้ำหดในอย่าเว้าได้นอนแต่เว้นเพนบ่ลุกบ่ได้ได้
อืม
เออขี้คร้านก็บ่มีเงินใช้ก็บ่มีเงินกินบ่มีข้าวกิน
โดย
เออของแม่น
เอาหาเงินซื้อข้าวป้องข้าวโลลูกเอ้ยอันนี้ออกจากแม่เฒ่าแล้วเอาเบิ่งดู
ผู้เพิ่นหะแม่ผู้ใหญ่เพิ่นต่อไม้ต่อมือให้แล้วเฮ็ดเอาเลยลูกเด้อ
อืม เพิ่นต่อไม้ต่อมือให้และเด้นี่ก็
โอ้ก็แม่นนั่นแหละ
โอ้เพิ่นเฮ็ดให้นี่ถือว่า
แต่คันพ่อแม่ยังบ่มีปัญญา
เพิ่นทะเพิ่นทางให้และเด้
บ่มีปัญญาเออ
ถือว่า เฮาล้มแล้วเพิ่นเอาเฮาลุกเนาะพ่อเฒ่าเนาะเออเจ้าต้องคิดในจุดนี้เด้อล่ะพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเว้าเพิ่นก็บอกอยากให้เฮาเป็นคน
แม่น อืม
บ่ให้เออบ่ให้ฮ้ายบ่ให้เอาใจว่าเอาใจตีพ่อเฒ่าแม่เฒ่าตีน้องตีนุ่งบ่แม่นเอาใจแบบให้เปลี่ยนจิตเป็นจะคอยเว้าคอยว่า
ดีเด้อ โดย โดย
เออแนวใดสิผิดสิถูกเออคิดก่อนจังเว้า แนวนั้นมันจังถือกัน
โดยน้องไม้ได้ยินอยู่บ่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเว้านั่งจิ้มเล็บอยู่
อืมได้ยินแล้วบ่ แนวใดสิคิดแนวใดสิผิดสิถือโอ้ยผิดเนาะเว้าเนาะเปลี่ยนโอ้ยอดสาอดสะเออ
แนวใดมันสิดีก็เว้าเอาเนาะ
เออ
อืม
ขอผิดพลาดเด้อนี่ขออนุญาตโอซายอมผิดยอมแม่นเปลี่ยนแล้วความเว้านี่ก็เว้าแนวใหม่บ่ให้เว้าความเก่า
อืม แนวใดมันดีก็เฮ็ดเอาเนาะ
แม่นหั่นน่ะ
คือเจ้าคือกันน้องเมเด้อถึงสิมาอยู่พี่ก็บ่ให้ลืมพ่อเฒ่าแม่เฒ่าคือแม่เคยบอกหั้นแหละถึงข้อยสิบ่แม่นลูกข้อยแต่ข้อยก็ฮักแล้วก็เป็นห่วงว่าซี้นะที่เฮาเข้ามาเฮ็ดก็เพราะหยังเพราะว่าอยากให้ได้ให้ดีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยก็ญ้อนความเมตตาสงสารแล้วเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเออเจ้าออกมาอยู่พี่แล้วเจ้าบ่ต้องไปสนพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเด้อผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่เคยเว้าเพิ่นมีแต่ว่าถึงสิมาอยู่พี่เฮาก็บ่ได้ลืมบุญลืมคุณพ่อเฒ่าแม่เฒ่ามันคล้ายๆเฮาออกเรือนเนาะแบบเฮามีครอบมีครัวไปซี้ก็แม่นเฮาได้หยังเฮาก็เมือส่งเมือเยินเด้อพ่อเฒ่าเด้อบ่ได้
โดย โดย
เจ้า
คิดว่าให้ลูกให้หลานปะถิ้มมีหยังก็เขาเขาไปหามาแว่คือกันคิดฮอดหลานก็มาเยี่ยมเด้อ
อืม
โดย
น้องเมย์คือกันคิดฮอดพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็เมือเยี่ยมเมือหาอยู่นี่มันเป็นเรือนเฮาเพิ่นเฮ็ดให้แล้วเฮาอยากได้ต่อเติมใหม่เฮาก็หาเฮ็ดเอาบาดนี้
อืมแม่นแหละ
อืมเฮาอยากได้หยังเฮาหามาเสริมใส่เพิ่นเฮ็ดเรือนให้เฮาได้ปักหลักปักแหล่งให้เฮาแหละเนาะเป็นหยังแมงวันตอมปากบ่
อืม
<laughs> อืม
โอ้ยบุญหลายหลายสุดแล้วบุญลืมหัวสุดแล้ว
อ้าเบิดหลายเด้อพ่อเฒ่าเอ้ยเข้าสามแสนบ่จักนี่เฉพาะเรือนนี่บ่เกี่ยวกับดินดอนตอนหญ้าใดให้
ไปจัง เออ ก็แม่นนั่นแหละ
ให้เฮ็ดเองนี่ยากแล้วนี่
บ่มีปัญญาแล้วคนนี้บ่มีปัญญาแล้ว
สิได้ อืม พอได้แต่หาใส่ปากไปมื้อๆวันๆเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
อืม ก็ยังบ่จักคุ้มซ้ำนะ
อืม
ก็ยังบ่จักคุ้มนะ
อืมๆๆ
อืมหากินหายากเดี๋ยวนี้ยังบ่จักคุ้ม
อืมเฮาก็ถือว่าเจ้าก็เก่งอยู่ไดขับรถมาไปแต่ละมื้อแต่ละวันพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนาะเอาเลี้ยงลูกสาวโมต่อไปอีกบาดนี้ซามมันใหญ่
อืม อืม อืมเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
อืม
ผู้ใดเฮือนแม่เจ้าเห็นบ่อีหล่ะปอกๆอยู่พุ่น
ฮัด
บ่ได้เอิ้นจักดี
เห็นบ่เฮือนแม่โมเจ้าพู้เห็นบ่
มันฮ้องว่าเอื้อยเด้บ่ได้ว่าแม่
<laughs> เหลียวเบิ่ง อืมยามเบิ่งบ่ได้เลี้ยงเนาะแม่เราบ่ได้เลี้ยงอืมเดี๋ยวจั่งใดก็คันว่าเราได้ซื้อน้ำซื้อในล่ะเราสิบอกเจ้าเด้อพ่อเฒ่าเด้อเพราะว่า
อืม จ้าๆๆๆบ่เป็นหยัง
ฟังเบิ่งมื้ออื่นมื้ออื่นนี่ก็สิขนมาอีกติ
อืม เดี๋ยวมาหั้นแหล้ว
อืมหลังจากมาแต่อันเวียกก่อนบ่
บ่บ่ได้ไปแล้วครอบเขาแล้ว
อื
ขอบแล้วเด้
สามมื้อ
มโอ้ยประมาณสามมื้อ
ขอแก้เครื่องมาเฮือนหลาน
เออ แก้เครื่องเฮ็ดเวียกลูกหลานให้มันแล้วก็แล้วจั่งซี้นั่นนะมันยากใจ
โจะก่อน คันบ่โจะเพิดบ่มีผู้แก่เด้
อืม
แม่นแม่นๆ
เฮาก็บ่มีบ่อนแก่
อืม
คันไปจ้างเขาเที่ยวละแสนสองแสนสิไปจ้างได้ว่านะ
แม่นหั้นนะก็มันมัน
แม่น
บ่เออ
ไกล
แล้วเงินมาแต่ไสเนาะเห็นบ่เราจ้างมาแต่ซิโนพู้เที่ยวละห้าร้อยเที่ยวละสามแสนนี่แก่ตานางมานี่สามแสนเพิ่นแก่มาให้นี่
เอาเงินมาแต่ไส อืม อืม
เพิ่นเอามาให้เฮ็ดจั่งใดซะบ่มีรถเด้คันคือเจ้าอยู่ใกล้ไว้เจ้าไปแก่เอา
รถ รถบริษัท รถบริษัทบอกแกมาให้ฮะ
บ่จ้างสามล้อคือเจ้านี่มา
โอ้ยบ่โทรหาพ่อเนาะพ่อสิ
โอ้ยเฮากับพ่อก็หาเวียกหางานอยู่เฮาก็เลยเกรงใจเจ้าให้เจ้าหา
ชีวิตไปนั่น บ่เอาดอกอันสามแสน สี่แสน สองแสนก็เอาแสนห้าพอจุกค่าน้ำมันก็เอานะ
เออ <laughs> เออเดี๋ยวมึงก้อนนี่แก่ประตางประตูมาให้นี่มีแต่หาเขาเจ้าจ้างเบิด
เออ มันก็แม่นหั่นแหละ เห็นอยู่พอเบิ่งอันคลิป
อื ม
<laughs> เบิ่งคลิปแต่ละมื้อแต่ละมื้อเบิ่งคลิปโอ้้เนาะ
<laughs> โอ โดย
ลูกสาวไปซื้อน่ะแพงอีหลีตัวเองว่าก็น่ะแปดแสนปลายบ่
แพง แปดแสน
อืม
ก็เพิ่นเว้าแปดแสนซาว
อืมๆๆ
เพิ่นเว้านะแปดแสนซาวแล้วเพิ่นเอาหลายก็เพิ่นลดให้แปดแสน
ก้อนจักเม็ด
ซาวเมตรก็หนึ่งนะ
พอเอาแหละ
บัดนี้ตัวนั้นพัดบ่ฮอดมันมีแต่สิบสี่เมตรบัดนี้
คันสามเม็ดพอเอาแปดแสน
เพิ่นว่าน่ะแปดแสนซาว
พอซื้อพอซื้อมาอ้อมเฮือนหั่นก้อนหนึ่งพันสองแต่ก้อน
พันซองกับมันก็คือกันนั่นแหล้วพัน
เออก็คือกันหักแต่สิบสี่เมตรสิบสองเมตรนึงไดบ่ได้ฮอดสามเมตรส่ำใดเจ้าดีแล้วนี่
โอ้ อันนี้น่ะมีสิบสี่เมตรอยู่ก้อเดียวเขาแบบว่าเขาลงตัดขายบัดนี้
เออ เออๆๆ
บัดมาได้สร้างว่าเอาคือสั่นแท้แล้วอะเราก็เลยแทกเบิ่งแทกเบิ่งมีแต่สิบสี่เมตรเขาตัดขายเขาก็ไปทวงเอาเงินเขาเขาก็คืนให้สองแสน
เออ อืม โอ้
<laughs> ไปทวงอ่ะแล้วเนาะเงินมันบ่ฮอดเด้สาขาไปหกเมตร
อืม มันก็ดีแหละสาวก้อนสามเมตรแต่แปดแสนปลายครับ
อื ม อื
ดีแหละ
มโดยโดยเนาะ
เออ
อ้าจังใดก็เฮาก็มื้ออื่นก็จังว่ากันใหม่เนาะมื้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอบใจทั้งพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
เจ้าๆๆ เจ้าๆ เจ้า เจ้า
เอ
เด้อเนาะที่ส่งมาส่งให้ลูกให้หลาน
อขอบใจเด้อลูก
ให้อยู่ดีมีแรงถึงเจ้าก็ได้เนาะอายุมั่น
เออ
โดย
ขวัญยืนเด้อพ่อเฒ่าเด้
จ้า
อเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนาะ
โดย
โดยอาสำบายดีเด้
เออสำบายด
ขอบใจนำลูกนำเต้า
อโดย
ี
หลายๆที่
<laughs>
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ทางพ่อเฒ่า เอาคนเครื่องคนคองเนาะมาให้ขึ้นเฮือนขึ้นซานพี่น้องเอ้ยทางเฮาก็ดีใจเนาะที่ว่าพ่อเฒ่าเพิ่นใส่ใจลูกใส่หลานซื้อเครื่องซื้อของเป็นพวกไอ้อุปกรณ์เนาะแบบว่าเพิ่นขึ้นเฮือนขึ้นซานแหละทางพ่อเฒ่าเพิ่นรู้จักเนาะจังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจบุญทุกทุกท่านเนาะที่ว่าซอยกันสมทบเฮ็ดเฮือนให้น้องเมย์จนสำเร็จเสร็จสิ้นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ขอบุญขอบคุณหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุขุสุคนเนาะพ้อกันในคลิปหน้าเด้อขอบคุญขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาและให้กำลังใจมาโดยตลอดเนาะพ้อกันในคลิปนี้เด้อพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดี